ความยากอ้ายมองทางใจ ที่ใด เงาหัวจบ เพชรบูรณ์แล้ว คนคิดสัวทำมัวหมอง ความจองห้องคือโต ความจองห้องพ้องคนมันเปลี่ยนคนเอาแท้
ป๊าดมาท่องกลอนลำฮอดเพชรบูรณ์บัดนี้
เป็นแค่ปีตัวเล่นเจ้า สร้างหานเอาเว้าใหญ่ คือบ่อายไฟฟ้าเสนอหน้ากว่าเรา ทินก่อนหูแจ้ง
ใกล้มาแล้วครับกับวันที่ห้านะครับกับการเปิดวงรอบที่สองนะครับผม
คนคิดสัวมันมัวหมอง
ให้กำลัง
ทายธรรมชาตินี่แหละป้าดเดี๋ยวเด้อตีแต่งคำบอกให้ทินก่อนหูแจ้ง คนคิดสัวทำมัวหมอง
ป๊า
ความจงห่วงของคนมันเปลี่ยนคนเอา
ด มารอนกรรมการเพิ่นมาน เซ็นสัญญานะครับ
คน
เวลาว่างบ่ได้เลยตัวไหนครับท่องกลอนลำ
เป็นแค่ปีตัวเล่นเจ้าหานเอาเว้าใหญ่
จังซี่ล่ะครับใกล้เวลาแล้วครับที่จะเปิดวงวันที่ห้าเนาะครับ
คือบ่อายไฟฟ้าเสนอหน้ากว่าเรา
ให้กำลังใจทีมงานแล้วก็หัวหน้า ผมเนเด้อครับ
ทินก่อนหูแจ้ง มันนั่นบ่ เสนอหน้ากว่าเรา เรื่องแบบนี้บ่มีปัญหา สิมาหาเรื่องใส่ร้ายเมียของเสด็จอาหม่อมฉัน หรือว่าลึกๆในใจแล้ว เสด็จอาต้องปลุกปั้นหาเรื่องให้เมืองโกสินทร์วุ่นวายให้กับเสด็จอา ทินกรหูแจ้ง คน เสด็จอาบอกแบบนี้ มีความหมายใดจังหาเรื่อง จังหาเรื่องใส่ความเอาความดีเข้าตัว หรือเอาเอาความดีเข้าตัวบ่ เสด็จอาบอกแบบนี้หมายความว่าจังได หรือจังเอา เสด็จอาบอกแบบนี้ มีความหมายเสด็จอาบอกแบบนี้มีความหมาย มีความหมายใดหรือหาเรื่อง หรือหาเรื่องใส่ตัว